ผักกันสิ
นี่คือเด็ก
โอ้
กำลังชำแหละงูเห่าอยู่นะครับ
ตายเป็นบ่
พี่แม่มีแม่
นี่เด็กปั้นผมครับ เด็กปั้นผม <laughs> เด็กปั้นผมชื่อปังปอนนะครับ กำลังชำแหละงูอย่างชำนาญ
ไขมัน
ดูครับระวังหำมันระวังหำมัน แหวนเปิดก่อน นี่เป็ดนะครับ เป็ดชื่อเป็ด
มีทุกภาษา
นี่ชื่อแทนครับยิ้มปุ้ยเลย <laughs> เจ๊ ชื่อแฟนชิมปุ้ยนี่ชื่อนัท
อันนี้มือตำ
ตำเครื่องอยู่นี่ชื่อพีเสดิร์ดครับ <laughs> กำลังตำเครื่องครับนี่เครื่องมีอะไรบ้าง พริกกระเทียม เราจะต้มยำครับ มาต้องพากลางมาเลย
บ่เหลียเดียว
พากลางมา หำมันยาวใส่ปากเลย
พี่แม่มีดมันเข่าแม่
เฮ้ย
โอ้เบิดนิดนึง
โอ้ย เด็กปั้นโดนตก
ซื้อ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 
มีแตมันหลาย
ครับอย่าครับอย่าครับ
ไอ้กวน
แล่มาพอ อันนั้นแล่มาอย่างหอดพี่เห็นบ่หอดว่าหอดนี่แหละขี่มันน่ะ
ไล่มาดิไล่มาดิ
อ้าวโจกโกกว่าปะนี่
คนหนึ่งก็ยืน แซนจับขึ้นดิ
มาแตนจับหัวขึ้น
จับหัวขึ้นจับนมขึ้นขึ้นตึง
นี่
จับหัวขึ้นไอ้ปอนดึง
ยืน
เอาไปใส่ดิ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอากองไว้นั่นละ
แม่ดึงจากพี่แม่ดึงจากพี่แม่
อย่าเฝ้าดึงอย่าเฝ้าดึง
ถุงยางมาใส่ถุงยาง
ติดทุกอย่าง
ดึงเต้าหัวขึ้นไป
ทุกอย่างปวดฟุ้ง
เอาถุงยางมาใส่ขี่แล้ว
ดึง
ลุกขึ้นแม่ปอนลุกขึ้น ยืนเดี๋ยวดึงลงไป
ยืน
เนี่ยกะจะมา
ถ่ายวิดีโอ
ดึงออก
วางตักบีนั่นบีนั่น
ได้บี
ยืน
ระวังบีแตกระวังบีแตก
โอ้ยนั่นละบี
อะไรผม ไอ
บีตรงนี้บีตรงนี้เลย
ดึงไป
ดึงไปเรื่อยยืนขึ้น
ยีมันยาวไปแล้วนี่
เสียสุดเลย ดึงไปเรื่อย
ดึงไป
จับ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 ใกล้ๆ
ไม่หลอกไง
โยงขึ้นยืนขึ้น
มัน
ดึงออก
เดี๋ยวบีบีเห็นแล้วเนี่ย
บีมีอะไรกันอยู่ดิ
ไม่เกี่ยว
ระวังบีแตกระวังบีแตก ดึง
เฮ้ยจับไว้เห็นไหมแท้
มึงก็มาจับของพี่เพียงมือก่อมาเรื่อย
จับ
มึงไงกำตัวนี้ไปนะวางหน่อย
วางรถ
สัญญาณนี่คือว่าจันเหนื่อยปะ
ตัด ดึงออกเลยดึงออกทั้งหามมัน
ดึง
อ้วแตกในเท้าเสียน
ดึงยัง
แท็กออกไหมแท็กมันดิแท็กออกดิ
<laughs> แจ็คว่างูง
แท็กออกงูดิแท็กออกงูดิ
แจ็คว่างูง
ดึงออกไง
อ้าว ดึงออกเลยมีดตัดออก มีดตัด
ใส่นิ้วโป้งนั่น เอาไปดมเอาไปคว้ามันนี่
เรียบร้อยครับ ล่างล่าง
เอาไปการล่าง
โชว์กินโชว์
โชว์กัน
โชว์กัน ตัวนั้นดิตัวนึงเดียว
ฮะ
เรียบ
นี่นะ
ตัวนั้นกินไว้อ้าว
เอา
ล่างล่าง
จุ่มลงไปอาบน้ำทุบสบู่มาน้ำ
เฮ้ยเอากล้องมาหน่อยไหม
นกขึ้นหมดด้วย
ไอ้อ้อย ให้กล้องนะครับ
บอกไหมพี่
มาทำเอง
หาล่างนี้ดี โจกอก
ไอ้นะ ดู
เคยเออเหลือเคยเห็นว่าก็เคยเออเหลือ
มีผิดปกติ
บ่
เฮ้ยไอ้ห่ามเอ้ย เฮ้ย
เก่งในบ่ใส่
เอา
ไหนใส่พวดอ่ะ
โชว์ อ๋อเอาไปเอาใส่ทีมมานี่ เอาใส่ทีม
ใส่ไม่ทิม
เอา
เอามา
ใส่ถุงเป็ด
หวังเลยจับหลังจับ
เครื่องในทิ้งเครื่องในทิ้ง
บอล
พอเทส
หัวพร้อมหัวทีมพร้อม
ทำ
หำ
เดี๋ยว
อย่าลืมหำงูโชว์หำงูหน่อยโชว์หำงู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แบตเบิดวะ
พอ
แม่เตียง
ยิง
แม่
นะ
ท่านเห็นเลย
งูฝัน
แม่ ไอ้เตียง
เอาออกมา
ฟันเป็นเช่น
สับเป็นชิ้นสับเป็นชิ้นเดี๋ยวสากมา แปลสากมาพี่ไม่เฮียน
มาทุบ
ทุบเหม็นเตะกัน
มันมีแบต
เดี๋ยวก้างติดกระดูก
โอ้นี่
อย่าเพิ่งงง เปิดเบิ้งเปิดไว้ ฮะ เอายุดมึงได้เนี่ยนี่
ตัวของตอนนั่นแหละวายกดหนึ่ง
อ่า